มีสตรีสามัญชนเพียงไม่กี่คนที่เป็นหม่อมห้ามภรรยาของเจ้าแล้วได้สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าจอมมารดา หนึ่งคือเจ้าจอมมารดางิ้วซึ่งเป็นหม่อมห้ามในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณที่เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่3กับอีกหนึ่งท่านคือเจ้าจอมมารดาจีนซึ่งเป็นหม่อมห้ามภรรยาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูมินทร์ภักดีท่านเป็นพระมารดาของพระอัครชายาเธอถึง3พระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5คือพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถกรมขุนอัครวรราชกัลยาพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสวภาคนารีรัตน์และพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาและท่านยังเป็นขรัวยายของเจ้าฟ้าอีกถึง6พระองค์เจ้าจอมมารดาจีนจึงเป็นท่านที่สองที่ได้รับเกียรติยศให้ใช้คำนำหน้าว่าเจ้าจอมมารดาถือเป็นกรณีพิเศษของหญิงสามัญชน เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ซึ่งเชื้อสายของเจ้าจอมมารดาจีนล้วนปรากฏอยู่ในภาพพระฉายาลักษณ์นี้ประทับนั่งอยู่ตรงกลางภาพคือพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวัตรรัตดาพระนามเดิมหม่อมเจ้าสายมีพระราชโอรสและพระราชธิดาในรัชกาลที่5จำนวนทั้งสิ้น4พระองค์ประทับยืนด้านซ้ายหลังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศต้นสายแห่งราชสกุลยุคลณอยุธยาพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านภาจรจำรัสศรีภัทรวดีราชธิดาไม่ปรากฏอยู่ในพระรูปนี้พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราสิรินิภาพันวดีกรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญาประทับนั่งอยู่บนพื้นทางด้านขวาและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานพดลวิมลประภาวดีกรมขุนอู่ทองเขตขติยนารีประทับนั่งอยู่บนพื้นเบื้องซ้ายและในพระรูปนี้มีพระราชธิดาในรัชกาลที่5ที่ประสูติแต่พระคาชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถกรมขุนอาคาวรราชกัลยาประทับยืนอยู่เบื้องหลังด้านขวาคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเยาวมานฤมลกรมขุนสวรรคโลกลักษณวดีและยังมีพระราชธิดาในรัชกาลที่5ที่ประสูติแต่พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสวภาสนารีรัตน์ประทับอยู่บนพระเก้าอี้ทางด้านขวาคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทราสรัทวานกรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ซึ่งเหล่าพระธิดาทั้ง3ซึ่งได้มาเป็นพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่5มีพระราชโอรสและพระราชธิดาและได้มีหลานเธอชั้นเจ้าฟ้าถึง6พระองค์พระนามทรงกลมคล้องจองกันดังนี้จันทราสรัทวานเยาวมานฤมลยุคนที่คำพรนภาพรจำรัสศรี มารินีนพดารา นิพานพดล ล้วนเป็นทายาทของเจ้าจอมมารดาจีน หม่อมห้ามใน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ผู้เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่3 กับเจ้าจอมมารดาเอมน้อย ดังนั้นจึงถือได้ว่าเจ้าจอมมารดาจีนผู้เป็นพระชนนีของพระอัครชายาทั้ง3พระองค์ และยังเป็นขรัวยายของเจ้าฟ้าอีกถึง6พระองค์นี้ จึงนับเป็นขรัวยายท่านที่2ของกรุงรัตนโกสินทร์ต่อจากเจ้าจอมมารดางิ้ว พระราชชนนีในสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดี หลานเธอในรัชกาลที่3นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์